แนวทาง ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เดินทางมาถึงแล้วก็ลง จะได้กราบอาราธนานิมนต์ก้าวขึ้นสู่ธรรมาสน์
Gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Buddhassavanakāro ayambhadantā. Dhammassavanakāro ayambhadantā. Saṅghassavanakāro ayambhadantā. ข้าพเจ้าขอเชิญคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณพระรัตนตรัยแก้วสามประการก็ดี คนเรามาเกิดมาแล้วมีแก่ มีเจ็บ มีตาย แล้วก็ตลอดแก่เจ็บตายอันนี้หนีไม่พ้น ตลอดชีวิตทุกวิถีทางน้อยใหญ่ เรียกว่า ตลอดละต่อมาก็ยุบหนอ พองหนอ ตายหนอ แน่นอนหนอ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เอาละพร Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ไผบ่อยากได้ของไผ มันได้มาเอง มันจะเอาเองได้ มันบ่ได้มาก็อย่าเอา อย่าไปทุจริตของเขา นี่เรียกว่าศีลห้า นี่เรียกว่ากรรมฐาน ฉันบวชตั้งแต่อายุ 14 ปี ไปเป็นกรรมฐานตลอดชีวิต บ่ได้เกี่ยวข้องกับไผ พอเห็นของตกเหื่อเงิน 89,000 ล้านก็บ่เก็บเอา บ่คิดเบียดเบียนบุคคลผู้ใด เดินไปเหยียบมดเหยียบแมงเหยียบหยังก็ขอโทษเด้อ ข้าพเจ้าบ่เห็น อาบัติตัวเล็กๆน้อยๆก็ธรรมดา สาธุ นี่ฝ่ายผลิตนะ ปริญญาโทฝ่ายผลิต ที่เราตลาดเอาไป
เดี๋ยวโยมนั่งก่อนนะยังไม่ได้ถ่ายภาพประกอบเดี๋ยวถ่ายภาพประกอบด้วยครับ ครับ อ๋อเดี๋ยวถ่ายกันนะช่างให้เสร็จ
อ้าว
ตรงไหนถ้าผิวไม่เรียบบอกหลวงปู่ด้วย